มาจ้า มาดูปลาเค็มของป้าต๋อย ปลาเค็ม ปลาสวาย ป้าต๋อยได้ปลาสวายตัวใหญ่มา ก้างมันด้วยทำปลาเค็ม เนื้อมันด้วย เนี่ย ปลาเค็มปลาสวาย ป้าต๋อยแช่เกลือไว้คืนหนึ่ง แช่เกลือแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น พอตอนเช้าก็เอาขึ้นจากเกลือ เอาขึ้นจากเกลือแล้วก็เอาตากแดด เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ ปลาเค็มปลาสวาย กระดูกนี่เราไว้ต้มกะทิได้ ต้มส้มได้ กระดูกตัวใหญ่ กระดูกก็เลยใหญ่ หัวก็ใหญ่ หัวก็ต้มยำ กระดูกก็ไว้ต้มกะทิปลาเค็ม <laughs> เนี่ยกระดูกก็ได้ต้มกะทิ เนื้อทำปลาเค็ม แล้วก็เอาไว้แกงมั่ง เอาไว้ผัด เอาไว้ทำห่อหมก ยังไม่หมดเลย ปลาสวายตัวหนึ่ง 3 โลกว่า ป้าต๋อยซื้อมา ทำได้หลายอย่างมาก หลายวันแล้วนะ ที่ป้าต๋อยกินนะ <laughs> ยังไม่หมด <laughs>